อันนี้คือเสียงเครื่องนะครับ เครื่องเงียบเลยฮะ อันนี้เป็นเครื่อง Isuzu 6UZ1 นะครับ 6UZ1 นะ ก็ มาดูข้างบนกันนะครับ ประมาณนี้นะ คันนี้เป็นเกียร์ AMT ครับ auto manual เป็นเกียร์ smoother ดีกว่า ถ้า Isuzu เขาใช้ชื่อว่า smoother นะครับ นี่เลยฮะหน้าปัดเขาครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 984,054 กิโลเมตรนะครับ นี่คือเลขไมล์เขานะ ประมาณนี้เลยนะครับ เกียร์ AMT นะฮะ นี่เลยครับ ผังเกียร์เขา นะ ภายในก็ประมาณนี้ฮะ ภายในก็ถือว่ามา โอเคอยู่นะ พวกของที่ได้มาก็ได้ผ้าม่านพร้อมเลยนะฮะผ้าม่านแล้วก็เบาะ เบาะก็ถือว่ายัง ค่อนข้างสวยอยู่ มีนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็ได้อยู่นะ ยิ่งฝั่งซ้ายนี่ก็สวยนะครับ ฝั่งซ้ายได้เลยนะ คอนโซลประมาณนี้ อันนี้ก็เครื่องเสียงก็ใส่จอได้ ก็สวยนะครับ สวยเลยนะ โอเคเลย อันนี้สเปคนี้มันก็จะมาเป็น อะไรนะ มันจะเป็น 12 ล้อแท้ญี่ปุ่นนะครับ 12 ล้อแท้เลยนะ มาแท้เลยครับ ไม่ได้แปลงนะฮะ คือแบบมันมาสเปคนี้เลยจริงๆนะครับ ก็ไฟหน้าตั้งนะทุกคนนะ โอเคครับผม ดับเลยครับ โอเคครับ คันนี้ก็จะเป็นโฉมนี่ฮะ Isuzu Giga นะ หน้าตัวนี้ แล้วก็ได้ไฟหน้าตั้งนะครับ เป็นตัวไฟหน้าตั้งนะ ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่แหละ ตัวใหม่ก็จะเป็นตัว All New นะครับ มันจะเป็นไฟหน้าตั้งอย่างนี้เลยนะ ไฟหน้าตั้งแบบ Isuzu 36 บ้านเราครับ ประมาณนั้นเลยนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเอากันชน 36 มาใส่อาจจะได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ยังไงก็ ช่างบ้านเราทำได้อยู่ดีครับบอกเลย <laughs> ไม่มีอะไรเกินความสามารถของช่างบ้านเราอยู่แล้ว นะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยฮะช่วงล่างก็จะเป็น8น็อตนะครับ ยางนี่ก็จะเป็น 245/70 R 19.5 นะ กันโคลงนะครับ กันโคลงก็มีข้างหน้า1เส้น แหนบ3แผ่นนะครับแหนบบาง นี่เลยนะครับ อันนี้คันที่2นะครับคันหน้าคันที่2 เกียร์ AMT นะครับ ประมาณ 12 speed ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ12 เกียร์นะครับ คัสซีนะครับ ประมาณนี้ อ๋อนี่ถัง AdBlue นะ เดี๋ยวก็ถ้า remap แล้วตัดระบบก็ออกได้เลยนะครับ มาชมทางคัสซีกันนะฮะ คัสซีอันนี้คันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมจากญี่ปุ่นเลย เดิมๆมาก็สวยอยู่ครับ สวยเลย มีแค่ผิวหน่อยครับสนิมกินผิวๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดยิงทรายทำสีเลี่ยมกริปนะครับเลี่ยมกริปเลย แต่ว่าพวกนี้คือแบบมันแค่กินผิวๆไงแต่ยังไงมันไม่ถึงเนื้อเหล็กหรอก เพราะว่าเหล็กญี่ปุ่นนี่มันก็เหนียวอยู่นะ เหล็กญี่ปุ่นมันเหนียวอยู่นะเอาจริงๆอะมันก็เหนียวดีกว่าบ้านเราอะนะครับ เหล็กเขาเหนียวจริงนะครับ นี่นะ ไม่ต้องซื้อครับร้านนี้ต้องสวยทุกคันนะ ราคา 980,000 บาทครับ 980,000 ก็สเปคนี้นะครับ เอาไปวิ่งแมคโครได้นะพวกแมคโครนะครับ พวก PC 200ก็ได้อยู่นะน่าได้มั้งไม่มั่นใจ ต้องดูน้ำหนักตัวเปล่าอะ แต่ที่แน่ก็วิ่งแมคโครได้นะครับวิ่งรถแมคโครนะหรือว่าจะเป็นพวกรถคอกนะครับรถพื้นเรียบรถปงรถเป็ดนะ รถวัวก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะ แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าสเปคเนี้ย มันไม่เหมาะรถแบกนะครับ ไม่เหมาะกับพวกรถที่ว่าแบกน้ำหนักนะครับไม่เหมาะเลยเพราะว่ายาง คือยางมันก็ ช่วงล่างมันเล็กนะครับพวกอุปกรณ์มันเล็ก คานเคินมันเล็กนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถแปลงนะ เอาพวกแท่นใหญ่ไปใส่นะครับเอาคานหน้าตัวใหญ่ไปใส่แล้วก็ใส่ล้อ 22.5 แบกได้นะครับพอคัสซีเขานี่ดูก่อนคัสซีใหญ่เลยนะ นี่ฮะ พาดูคัสซีจนเพลินนะครับดูนี่ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพหลังนะแพหลังก็จะเป็น แท่นถุงลมนะครับเป็นแท่นถุงลม ก็จะเป็น8น็อตเหมือนกันนะฮะ8น็อต119.5 นะครับเบอร์ยางก็245/70 เหมือนกันเลยเหมือนข้างหน้านะครับหน้าหลัง แล้วก็อันนี้จะมี ถุงลมทั้งหมด8ใบนะครับ เพลาละ8เพลาละ4เพลาละ4ใบนะครับถุงลม2เพลานะครับ12ล้อขับ2เพลาก็8x4นะครับ 8x4 ระบบDL Diff Lock นะครับล็อกเพลาท้าย ถุงลมนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็อุปกรณ์ บำบัดไอเสียของเขานะ อุปกรณ์บำบัดไอเสียนะครับ บันไดนะบันไดก็น่าเป็น3ขั้นนะครับ อ๋อ2ขั้นเนาะ บันได2ขั้นลืมพาดูพวกช่วงล่าง อ๋ออันนี้ก็เหมือนจะเป็นตัวปรับ ถุงลมปะ พี่ อันนี้มันตัวปรับถุงลมไหมครับตัวปรับข้างหลังไหม
ใช่ปรับตรงลง
ปรับไปดูนะครับ
โอเคผมปรับไม่เป็นนะพี่
อ๋อ
เอ๊ะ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 ปรับตรงลงเป็นอ่ะ ปรับตรงลงเป็นไหม ไอ้ปรับตรงลงไปดูหน่อยพี่ไม่เคยปรับ
ตัวนี้ครับ
มันน่าจะตัวนี้แหละ ได้ป่ะถึงปะ
ไม่มีเสียงลม
เปิดอย่างนี้เปิด
มันน่ามีสวิตช์ป่ะ น่าจะมีสวิตช์แต่ไม่แข่งผมว่านะ
ไม่มีนะครับกดตรงนี้
ไม่ติดเลย น่าจะมีสวิตช์ตัดอยู่
ใช่นะ ใช่ แค่ไฟแดง ไฟก็ขึ้นแล้วเนี่ย นี่ป่ะขึ้นตรงนี้ป่ะ
อ๋อนี่ไง นี่ฮะดันขึ้นครับ แล้วขึ้นก็ขึ้นดีนะขึ้นสูงเลยครับนี่ดูครับ สูงเลย ลงครับอ่ะพอลง ตอนนี้ก็ปล่อยลมนะครับ ปล่อยลมจากถุงลมนะ ก็จะมีเซ็นเซอร์เตือน ครับ แต่ขึ้นนี่ขึ้นไวมากนะขึ้นนี่ดันขึ้นปุ๊บเลย แต่รถหนักถ้าเกิดว่ามีกระบะนี่ก็น่าอีกเรื่องหนึ่งนะ คอสเปคนี้นะครับสามารถเอาไปวิ่งพวก อะไรนะวิ่งพวก ทำเป็น ท้ายลากก็ได้นะครับพวกรถบรรทุกรถแมคโครรถเกี่ยวได้เลยนะครับ นี่รถเกี่ยวได้ขึ้นง่ายมากทุกคนเพราะว่าช่วงมันเตี้ยไงแล้วก็รถเกี่ยวน้ำหนักไม่มากครับรถเกี่ยวน้ำหนักแค่ประมาณ ให้มากสุดก็ประมาณไม่เกินไม่น่าข้าม10 ตันนะประมาณ 8-9 ตันน่าจะสูงสุดแล้วล่ะ ซึ่งมันเหมาะมากครับที่จะใช้แท่นเตี้ยนะครับแล้วถุงลมก็ มันนุ่มด้วย มันไม่กระเด้งกระดอนเหมือนพวกแหนบนะครับ แล้วก็แต่ว่าถุงลมนี่มันก็มีอายุการใช้งานของมันเนาะถุงลมเนี่ยถุงลมก็ มันก็มีอะไรนะครับถุงลมอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรมันก็มีนะฮะ แต่ว่าการดูแลการเอาใจใส่มันก็ต้องเยอะนิดนึงครับเพราะว่า พวก บูทเบิร์ดหรือว่าอะไรอุปกรณ์ต่างๆมันเยอะนะครับพวกโช้คอีกอะไรมากมายใส่ลมนะฮะแต่ก็ คุ้มนะครับราคาก็ไม่แรงนะฮะ คันนี้บอกที่ประมาณ 980,000 บาทนะครับก็มีบริการพร้อมจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยนะ 6UZ1 ครับ380แรงม้า กำลังเหลือๆอ่ะมาชม ชุดนี้กันต่อครับ ชุดนี้นี่ก็จะเป็นฮีโน่เนาะ ฮีโน่700นะครับ คันนี้นี่มาหัวเดียวเลย พูดมาจิบคอ <laughs> นี่ครับหัวเดียวนะ ก็ ฮีโน่ E3C นะครับคันนี้ เครื่องยนต์ฮีโน่ E3C เกียร์ก็เป็นเกียร์ MT นะครับเกียร์ธรรมดา7 speed เดินหน้านะ แล้วก็มี retarder ด้วยนะครับ มี retarder ช่วงยาวครับเป็น12ล้อ2เพลาแท่นเตี้ยถุงลมนะครับล้อ 19.5 ซีรีส์ยางก็ 245/70 R 19.5 ทุกคนนะ ข้างหน้าไม่น่าจะขึ้นได้นะล็อกประตูไว้งั้นล็อกจริงซะด้วยนะครับประมาณนี้ ก็ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์ก็ 0985602171 นะครับ ร้านอยู่ที่นครปฐมเนาะร้านเฮียงเจริญยนต์นะครับก็ลอง ทักมาดูนะฮะ ร้านนี้รถสวยเพียบครับ โอเคประมาณนี้ ก็อย่าลืมชมคลิปคันอื่นๆนะครับ ก็ร้านนี้ก็ผมถ่ายไว้หลายคลิปอยู่นะร้านเนี้ย ก็ลงกันเรื่อยครับรถสวยมาเรื่อย ก็ถูกใจสายรถบรรทุกญี่ปุ่นนะครับ ออปชั่นดีออปชั่นเด็ดราคาไม่แพงนะครับราคา ถือว่าถ้าเกิดลงทุนกับรถบรรทุกญี่ปุ่นนะครับ ที่แน่นอนคือคืนทุนไวครับ ได้คืนทุนไวนะครับในสเปครถที่ใกล้เคียงกับรถบรรทุก บ้านเรานะครับ ซึ่งราคานี้เขาจะค่อนข้างจะแบบถูกกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญอารมณ์อะไหล่ก็หาไม่ยากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราได้เครื่องใหญ่ด้วยนะครับอย่างคันนี้จะเป็นเครื่อง Isuzu 6UZ1 แล้วก็ได้เกียร์ AMT ด้วยครับ เกียร์ AMT นี่อัตราทดเขาเดินเลยแล้วนะครับ อ๋อนี่ไงช็อคเบรกครับ ช็อคเบรกอยู่นี่ คันนี้จะไม่มี retarder นะเขาจะได้ช็อคเบรกแทนนะ ใช้ช็อคเบรกในการช่วยเบรก แล้วดูท่อไอเสียเขานี่ครับท่อไอเสีย ออกจากหม้อพักใหญ่ปุ๊บแหงนลงล่างเลย โอเค ไปละเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ